สวัสดีครับอยู่กับช่องสุรพล channel คลิปนี้อยู่กับทีม ตั้งโชคดีครับคือเรา นี่ control โดยเบาแมน วันนี้หากินไก่บ้านครับ ไก่บ้านเติบอยู่ มันร้องกองไม้กองไม้ <laughs> วันนี้ก็ลอยกระทงครับลอยกระทงหมูแรงนี่ ไอ้พี่ครูพี่ยังกับไปลอยกระทงแหละครับ วันนั้นผมก็จักสิจังไดละพี่น้องเฮ็ดเวียกอู้ยากคักเวียกเดียวนี่ ยากกว่าแนวอื่นอีก เมียยังบ่ยากซ้ำเวียกเนาะ ลอยกระทงครับ แรงนี่ สิบห้าค่ำเดือนสิบสองบ่มื้อนี้ อู้หกคักหน้าไหม เจ้าเจ้าเจ้าเขาเจ้าครับ โอ้ย โอ้ยฟ้าแดดแล้วกลนกันแท้ทวนทวนอยู่คน ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดโปโอโปมันพัดโอ้จากรุ่นใดเป็นรุ่นใดดอกรถก็ได้ เป็นนั่น อันนั้นบ่ได้ดอกคอยโฆษณาให้เขาเจ้าบ่ถือ บ่แดดครับมื้อนี้ เดี๋ยวครึ้มเมฆ เมฆหลายมื้อนี้ วันเมื่อก่อนนี่ก็แดดแดด เมื่อวานนี่ตีงคิงบ่ได้เลยครับ วันนี้แดดแห้ง เขาห่มอย่างเดียว สิมีหนูบ่ มื้อนี้ แต่ว่ามันหกหกเด้เป็นแต่มีหนูคือหยังนี่ โอ้ยไม่ขี่นาคกระได ว่าแต่ลงทงนี่โอ้ยไม่ขี่นาคหลายครับ ตอมตา รำคาญมันไม่ขี่นาคได้ข่อยบัน โอ้ยเอาครับเอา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 ฮ้อน เอาเป็นมือคนทนเหรอครับ ป่าแดนป่าแดนไปสิแล้วแล้ว ฮ้อน สองสามหล่องอยู่ทั้งนี้ ใส่รถแล้วใส่รถไปจอดไว้แล้ว สิแล้วแล้วบัน โอ้ย ว่านี่บ่ฮ้อนมือเช้าก็ยังคึมคักแท้ ออกแดดบ่ได้ตายตาย โอ้ย บ่ไหวแล้วข่อยแบบนี้ สู้แดดบ่ได้ซุมื้อนี้ ตะกี้บ่ย้านแล้วตะกี้ มื้อนี้บ่ไหวฮ้อน สิแล้วล่ะครับบัด อุ้มกลัว ไกลเครื่องอยู่ดอก อุ้มกลัว แดดบ่แดดจังเมื่อยบ่เมื่อยเลยจนเศร้าหาบหาบข่อยก็ได้มือก็สั่นเบิดล่ะ สอดฝนมาแล้ว เบิ่งอยู่ไกลๆพี่แหล้วเบิ่งใกล้ข้างหลายมันฮ้อน เดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งให้ก็ได้ตัว ปื๊ด นั่น เห็นบ่ ตุลุยตุลุยตุลุย เอาปกติปกติครับโอ้ยฮ้อน เดี๋ยวเพิ่นก็มาใกล้แล้ว เกี่ยวดี เกี่ยวทนเกี่ยวนานนี่รุ่นยอดนิยม อี ซี เจ็ดสิบ ยอดนิยม
เขาเจ้าบ่ฟ้าว เขาเจ้ายากอยู่ โอ้ยน้องเจ้าไห้นี่ตัว
เรียบร้อยแล้วครับ
แต่เก่าเนี่ย น้ำ
เรียบร้อยลงไปหนึ่งเจ้า แล้วเรามาแก้กันบัน พอดีแล่นเขาหอดครับ แล้วล่ะ ว่าเดี๋ยวไปขายของให้นี่ รถก็จอดเทียบแล้วครับ จอดเทียบเรียบร้อยเหลืออยู่แกเดียว ยังอยู่มองนี่ ว่าได้เต็มบ่เต็มดอกอุ่มหนึ่ง เอ้ยคือหมอยแท้ อ้าว ห้องพอดี โอ้ยกำลังหลุ่นอยู่ว่ามันอยู่บ่ห้อง เอาลอยก็รู้ เดี๋ยวเทแล้วไปขายครับ เอาหมื่นแล้วครับพี่น้องครับ ท่านได้เลิกอยู่ แล่นเข้าบ้านครับ นี่รถ แก่ข่อยก็ใส่แล้วอุ้มหนึ่ง อันนั้นแต่รถเกี่ยวไป ถ่ายอีกกลุ่มหนึ่งครับ จังสี่ เข้าบ้าน โอ้ยเบิ้งอีเกิ้งเบิ้งอีเกิ้งมื้อนี้ลอยกระทงครับลอยกระทงมื้อนี้ บ่ได้ลอยกะหยังละ ผมนี่ เกี่ยวเข่าอย่างเดียว บ่ได้ลอยหยัง เมื่อคืนนี่ก็ ประมาณสองทุ่มกว่า สองคืนนี่สองทุ่มแม่นแม่นสองทุ่ม โอ้ทุ่มเมื่อคืนนี่ทุ่ม วันนี้เดือกอยู่ครับเพราะว่าเขาเจ้าให้ขน ขนเข้าบ้านเบิดเลยนี่เหลืออยู่ สี่ห้าหลัง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ คลิปหน้ายังพอกันไหม ถ่ายเบิ่งกับบ่ไปตะเบิ่งดอกมันไฟมันแจ้ง เกินเบิ่งกับบ่หูเรื่องหูเล่าดอกแม่นยัง โอเคครับสวัสดีครับ